สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show นะคะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของวัยทอง หลายคนบอกว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะ จริงๆวัยทองต้องอายุสัก ห้าสิบ หรือเปล่าหรือ สี่สิบ กว่าก็เจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไขข้อข้องใจกันค่ะกับแพทย์หญิงหญิงชีหวัง สูตินรีแพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดผ่านกล้องจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัยทองค่ะคุณหมอนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหวัยทองก็เหรอนะการเข้าสู่วัยทองจริงๆเขานับตอนอายุเท่าไหร่หรือมีสัญญาณอะไรฮะ
วัยทองจะมีสองประเภทประเภทเกิดจากหมอทำ
อ่าฮะ
กับประเภทที่เกิดจากธรรมชาติ
อ่าฮะ
อ่าเอาที่ธรรมชาติก่อนที่เราเรียกกันว่าวัยทอง
ค่ะ
วัยทองก็คืออะไรก็ได้ที่รังไข่หยุดทำงาน หรือไม่มีรังไข่ รังไข่เป็นตัวสร้างฮอร์โมนเพศหญิง คือผู้หญิงเราสวยด้วยฮอร์โมน
อืม อ่ะเอสโตรเจน
สวยด้วยรังไข่ถูกต้อง ทีนี้พอรังไข่ไม่มีปั๊บทุกอย่างก็ stop จบ ดังนั้นอะไรก็ได้ที่ทำให้รังไข่ไม่ทำงานก็แปลว่าวัยทอง
ก็ อายุที่แก่ขึ้น
ใช่รังไข่ก็คือโรงงานนี้มันเสื่อมแล้วไม่สามารถผลิตไข่ออกมาได้แล้วก็ในผู้หญิงเอเชียเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง ปี
อ่ะอันนี้คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับร่างกายและประเภทที่หมอทำล่ะฮะ
ใช่ค่ะ เช่นคนไข้เป็นมะเร็ง รังไข่หรือว่าเป็นมะเร็งบางชนิดหรือว่าเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แบบร้ายแรงมากๆผ่าตัดมาหลายรอบสุดท้ายเวลาผ่าตัดจำเป็นต้องเอารังไข่ออก
อือหือ อื
อันนั้นก็คือรังไข่ที่เกิดจากหมอทำกับอีกอันหนึ่งก็คือคนไข้เป็นมะเร็งต้องฉายแสง
ม อือ คือ อ่าฮะ
แล้วเวลาฉายแสงไปด้วยรังไข่ก็เสื่อมไปด้วย
ก็จะไม่มีประจำเดือนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ โอ้เยอะเลยคนไข้จะเริ่มมีเรื่องของร้อนวุบวาบนะคะเริ่มนอนไม่หลับเริ่มหงุดหงิดง่ายผิวพรรณเริ่มแห้ง
อืม อืม
กระดูกพรุนแล้วก็หน้าอกเริ่มฮีเริ่มแบบไม่กระชับอะไรไม่กระชับเต็มเลยอะค่ะ
พูดง่ายว่าหน้าอกเหี่ยวเหรอฮะ
ใช่ค่ะช่องคลอดจะเริ่มแห้งขึ้นเริ่มคันอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สุดท้ายสุดสิ่งที่ตามมาเนื่องจากว่าทุกอย่างมันแก่เร็วขึ้น
อืม
นะคะจะไม่มีความกระชับเรื่องของการทำงานของหัวใจเรื่องของการทำงานของเส้นเลือดเรื่องของการเผาผลาญก็จะเริ่มตามมาคนไข้จะรอบเดือนน้อยลงเช่น
อืม
สองถึงสาม เดือนมาที สี่ เดือนมาที ห้า เดือนมาที หก เดือนมาทีจนสุดท้ายหายไปทั้งปี
เหมือนกับเว้นระยะนานขึ้น
ใช่ค่ะเอ่อพอหายไปทั้งปีเราเรียกว่าวัยทอง
เราต้องเตรียมตัวยังไงก่อนเข้าใบทองไม่บางคนบอกว่าต้องเทคฮอร์โมนบางคนต้องอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
เอ่อเทคฮอร์โมนจริงๆแล้วให้มาปรึกษาหมอก่อน
อือหือ
ซึ่งหนึ่งเราต้องให้มั่นใจว่าคนไข้ใช่วัยทองหรือไม่เพราะบางคนอาจจะเป็นโรคอื่นอาจจะเป็นโรคไทรอยด์ หรือบางคนอาจจะเป็นโรคอื่นร่วมด้วยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของวัยทองเลย
อืม ค่ะ
พอรู้ว่าใช่วัยทองหรือไม่เราค่อยมากระสุเข้าสู่กระบวนการการรักษา
ฟังอย่างนี้แล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหอาการมันไม่ดีเลยนะเหี่ยว กระดูกพรุนนะคะอ่าช่องแคบแห้งใช่ไหมคะแล้วก็มันดูไม่มีอะไรดีเลย ไม่อยากจะแก่ไปพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้เนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยเราสามารถทำให้ยังยังดูสาวหรือประคองมันไปได้ไหม
ค่ะ คนไข้หลายๆคนขอเลือกไม่กินฮอร์โมนเพราะว่าเขาบอกว่าพี่เป็นคนร่าเริงแจ่มใสแต่อย่างไรที่เขาเลี่ยงไม่ได้เลยคือช่องคลอดแห้ง
อืม
จากช่องคลอดจะเริ่มแห้งเริ่มไอจามปัสสาวะเล็ด
เอาไปปัสสาวะเล็ดเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ปัสสาวะถี่เพราะว่าช่องคลอดอะมาดูรูปนี้อันนี้คืออวัยวะเพศด้านหน้านี่คือทวารหนักที่หมอชี้คือทวารหนัก
อ่าฮะ
นี่คือช่องคลอดนั้นเวลาวัยทองปั๊บช่องคลอดส่วนนี้มันจะหย่อนมันจะแห้งเพราะกล้ามเนื้อมันจะไม่กระชับ
โอเค อือหือ
อืมดังนั้นที่นี่มีท่อปัสสาวะมันก็จะย้อยลงมา
ค่ะ
ก็จะทำให้มีอาการไอจามปัสสาวะเล็ดดังนั้นปัจจุบันคนไข้หลายคนเขาเลือกที่จะไม่เทคฮอร์โมนแต่ว่าส่วนนี้เขาก็ทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุข
อือหือ
อืมก็มีทางมาช่วยเหลือด้วย
คือ
ก็คือนอกจากฮอร์โมนเราสามารถเลเซอร์ช่องคลอดได้ค่ะคอลลาเจนในช่องคลอดจะฟื้นฟูมากขึ้น
อ่าฮะ
ดังนั้นมันก็จะที่เคยแห้งๆไม่มีรอยหยักเห็นไหมคะช่องคลอดจะมีรอยหยัก
อือหือ
รอยหยักจะกลับมาเพิ่มขึ้นนะคะจากการเลเซอร์เพราะว่ามีคอลลาเจนกลับมาสร้างใหม่
ค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วขณะเดียวกันพอคอลลาเจนสร้างใหม่ปั๊บความแห้งก็จะหายไปแล้วก็คอลลาเจนก็จะยกกระชับหูรูดที่ที่ท่อปัสสาวะขึ้นไปด้วย
ค่ะดังนั้น
ก็ทำให้เรื่องของไอจามปัสสาวะเล็ดน้อยลง
อ๋อเอออันนี้เป็นปัญหานะสำหรับหลายคนอือฮึ
ใช่ค่ะเป็นเยอะมากทำให้ผู้หญิงหลายๆคนไม่กล้าเดินทางไกลหรือว่าต้องใส่
อืม
แคร์ฟรีตลอดเวลา
อือฮึอือฮึค่ะ
ใช่เลเซอร์ช่วยได้
อืมค่ะอะ ดังนั้นใครที่จะก่อนจะทานยาอะไรตามที่เขาบอกมาเขาเล่ามาเนี่ยปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่าบางทียาตัวนั้นแทนที่จะได้ประโยชน์กลับกลายเป็นโทษกับสำหรับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราได้นะคะใน misterban dot com ค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ